ตอนนี้นะฮะเป็นข่าวดีของแฟนยูไนเต็ดมากๆเลยนะครับ ล่าสุดนะฮะ สื่อที่หนึ่งของนิวคาสเซิลและสกายสปอร์ตนะครับ ตรงนี้คือรายงานตรงกันเลยนะฮะว่า FIFA นะครับได้มีการแจ้งไปกับสโมสรทุกสโมสรนะครับที่มีการจะต้องส่งนักเตะไปเตะศึกแอฟริกาคัพในช่วงเดือนธันวานี้นะครับ ว่าพวกเขาสามารถลังนักเตะนะฮะโดยตอนแรกอ่ะ FIFA นะฮะให้นักเตะเหล่านี้นะฮะต้องไปรายงานตัวในวันที่ แปด ธันวานี้นะฮะซึ่งก็อีกไม่กี่วันแล้วนะครับเพราะวันนี้วันที่สองนะฮะซึ่งในวันที่ แปด นั้นนะแมนยูเราจะต้องไปพบกับวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์นะคือคืนวันที่แปดนะฮะแปลว่าถ้าเกิดไปรายงานช่วงนั้นก็มีสิทธิ์อาจจะไม่ได้ลงเตะในนัดถัดไปนะฮะเพราะว่านัดต่อไปเราจะเจอเวสต์แฮมเนาะแต่ว่านัดถัดไปนั้นนะในวันที่แปดนะครับคือเช้าวันที่เก้านั่นนะแมนยูจะไปเยือนวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์นะครับผมเป็นข่าวที่ดีมากๆนะฮะเพราะว่า FIFA ได้เลื่อนการรายงานตัวให้นะคือสามารถลังนักเตะได้จนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาเลยนะครับผมแมนยูของเราอาจจะมีนักเตะเตะยาวไปอีกสามนัดเลยนะครับผมเอมเบอโมอามัดดิโรมาร์คซาอุยนะฮะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยถ้าตามกำหนดการเดิมอาจจะเหลือแค่นัดเดียวคือนัดหน้าคือเวสต์แฮมเนาะแต่ว่าตอนนี้อาจจะยาวไปอีกคือเวสต์แฮมวูฟแฮมตันแล้วก็ไปเจอบอร์นมัธนัดสุดท้ายนะฮะแต่ผมไม่แน่ใจนะฮะว่าตรงนี้ที่เขาบอกว่าลังได้ถึงวันที่สิบห้าเนี่ยเราจะต้องไปเจอกับบอร์นมัธในคืนวันที่สิบห้านะหรือเช้าวันที่สิบหกนั่นเองอันนี้ไม่แน่ใจว่านัดสุดท้ายเนี่ยความหมายการสื่อออกมาแบบนี้แปลว่าจะลังได้ถึงหลังวันนั้นหรือ สิบห้า ต้องไปรายงานตัวแล้วอะไรแบบนี้นะฮะอันนี้เดี๋ยวต้องไปรออัปเดตข่าวกันอีกทีนึงนะครับว่าหมายความว่าอย่างไรนะครับก็เพื่อนๆนะฮะรับชมมาถึงคลิปตอนนี้นะฮะอย่าลืมนะฮะกดส่งใจนะฮะกดไลค์ให้คลิป Visa Channel ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับผมตอนนี้ทั้งสามคนผมว่าอยู่ในฟอร์มที่โอเคมากๆนะฮะไม่ว่าเอมเบอร์โมอามัดหรือว่าเป็นมาซาอุยนะฮะนัดล่าสุดมาซาอุยเนี่ยโดดเด่นมากๆนะฮะผมว่าลงมาเปลี่ยนจากโยโรออกไปเนี่ยมาซาอุยช่วยเกมเราได้ค่อนข้างมากๆเลยนะฮะอีกหนึ่งข่าวเล็กๆน้อยๆเนาะที่เรามีข่าวว่าทางด้านของโยโรนะฮะเปลี่ยน ไอ จี ของเขาเป็นสีดำนะครับผมว่าอันนี้ก็น่าเป็นห่วงอยู่นะครับหวังว่าน้องจะสามารถดึงศักยภาพตัวเองกลับมาหรือว่าปรับทัศนคติตัวเองกลับมาได้เร็วนะฮะตอนนี้ก็มีพี่ๆในทีมนะฮะพยายามช่วยเหลือน้องอย่างเต็มที่เลยฮะเรียกได้ว่าตอนนี้ต้องใช้พลังทีมนะฮะไปเรียกความมั่นใจของเลนนี่โยโรกลับมาให้โดยไวที่สุดนะฮะเพราะเขาเป็นนักเตะที่ตอนเข้าฟอร์มเนี่ยช่วยเกมรับและเกมรุกของเราอย่างมหาศาลเลยนะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะขอให้ทุกคนมีความสุขในการใช้ชีวิตมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะและพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ